ก็ มองเห็น ต้นข้าวยอดข้าวแล้วนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยมีอยู่หนึ่งคลองนะคะ ก็มารายงานความคืบหน้าบนถนนอยู่เหมือนเช่นเคยนะคะลงใส่ใน ทุ่งไม่ได้นะคะ ก็ดี ก็ มองเห็น ต้นข้าวยอดข้าวแล้วนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสสวย ชมก้อนเมฆนะคะสวยบอ นะคะสดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะแจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะเห็นไหมคะนกนะคะบรรยากาศแจ่มใสนะคะ บนถนนอยู่เหมือนเช่นเคยนะคะลงใส่ใน ทุ่งไม่ได้นะคะ ก็ดีมีนกบินด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ ลดไปนิดนึงนะคะที่ ใส่ด่างก็ยังใส่ มีอยู่หนึ่งคลองนะคะ ก็มารายงานความคืบหน้าบนถนนอยู่เหมือนเช่นเคยนะคะลงใส่ใน ทุ่งไม่ได้นะคะ ก็ดีมีอยู่หนึ่งคลองนะคะ ก็มารายงานความคืบหน้าจะได้กินข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ จะได้กินข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ จะได้กินข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ ใจนะคะเพื่อนๆนะคะรายงานความคืบหน้าเด้อนะคะ ที่ ใส่ ที่นะคะเห็นไหมคะนกนะคะบรรยากาศแจ่มใสนะคะ มีนกบินด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ ลดไปนิดนึงนะคะที่ ใส่ด่างก็ยังใส่ รายงาน ความคืบหน้าของน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะมีนกบินด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ ลดไปนิดนึงนะคะที่ ใส่ด่างก็ยังใส่ ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆแจ่มใสวันนี้นะคะฝนไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ปลาก็เยอะอยู่นะคะ ระยุบระยับออกจากบ่อปลามานะคะ นะคะ สวัสดีนะคะ รายงาน ความคืบหน้าของน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ละค่ะ มีนกบินด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ ลดไปนิดนึงนะคะที่ ใส่ด่างก็ยังใส่ เยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พอกันคลิปนะ ก็ นี่แหละค่ะเลี้ยวเห็นแล้วนะคะปลายเขาปลอดไปเล็ดหวังว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นหมดนะคะเมื่อวานนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ดีใจมีอยู่หนึ่งคลองนะคะ ก็มารายงานความคืบหน้า ชมก้อนเมฆนะคะสวยบอ นะคะสดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะแจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาส ปลาก็เยอะอยู่นะคะ ระยุบระยับออกจากบ่อปลามานะคะ ก็ นี่แหละค่ะเลี้ยวเห็นแล้วนะคะปลายเขาปลอดไปเล็ดหวังว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นหมดนะคะเมื่อวานนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ดีใจปลูกหัวปีนะคะที่ปลูกหัวปีก็เห็นแล้วเห็นเห็นเขียวเขียวแล้วนะคะเห็นชะอุ่มพุ่มสวัยแล้วนะคะเพื่อนๆมีอยู่หนึ่ง แถวนะคะ ปลาก็เยอะอยู่นะคะ ระยุบระยับออกจากบ่อปลามานะคะ จะได้กินข้าวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ บนถนนอยู่เหมือนเช่นเคยนะคะลงใส่ใน ทุ่งไม่ได้นะคะ ก็ดีนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะเลี้ยวเห็นแล้วนะคะปลายเขาปลอดไปเล็ดหวังว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นหมดนะคะเมื่อวานนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ดีใจเพื่อนๆท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ละค่ะ มีนกบินด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ ลดไปนิดนึงนะคะที่ ใส่ด่างก็ยังใส่ ก็ นี่แหละค่ะเลี้ยวเห็นแล้วนะคะปลายเขาปลอดไปเล็ดหวังว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นหมดนะคะเมื่อวานนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ดีใจนะคะเห็นไหมคะนกนะคะบรรยากาศแจ่มใสนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆแจ่มใสวันนี้นะคะฝนไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆแจ่มใสวันนี้นะคะฝนไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆแจ่มใสวันนี้นะคะฝนไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ชมก้อนเมฆนะคะสวยบอ นะคะสดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะแจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาส ชมก้อนเมฆนะคะสวยบอ นะคะสดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะแจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาสเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พอกันคลิปหน้ามากมากเลยจ้า
แม่จ๋าใส่ลง ใต้ใส่ลง
ใจนะคะที่น้ำแห้งจะได้กินข้าวอยู่นะคะ ที่เรียกว่าติดตังคณะหมอลำไปล่ำคอเขาแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังดีนะคะ สวัสดีนะคะ ใจนะคะที่น้ำแห้งจะได้กินข้าวอยู่นะคะ ที่เรียกว่าติดตังคณะหมอลำไปล่ำคอเขาแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังดี รายงาน ความคืบหน้าของน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะบนถนนอยู่เหมือนเช่นเคยนะคะลงใส่ใน ทุ่งไม่ได้นะคะ ก็ดีให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆแจ่มใสวันนี้นะคะฝนไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็ มองเห็น ต้นข้าวยอดข้าวแล้วนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยนะคะที่น้ำแห้งจะได้กินข้าวอยู่นะคะ ที่เรียกว่าติดตังคณะหมอลำไปล่ำคอเขาแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังดีเพื่อนๆท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ละค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะเลี้ยวเห็นแล้วนะคะปลายเขา ปลอดไปเล็ดหวังว่าพรุ่งนี้คงจะเห็นหมดนะคะเมื่อวานนี้ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ดีใจ ชมก้อนเมฆนะคะสวยบอ นะคะสดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะแจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาสเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พอกันคลิปหน้านะคะเห็นไหมคะนกนะคะบรรยากาศแจ่มใสนะคะ รายงาน ความคืบหน้าของน้ำนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ละค่ะ ชมก้อนเมฆนะคะ สวยบอ นะคะ สดใสมากเลยท้องฟ้าวันนี้นะคะ แจ่มใสด้วยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ สวัสดีนะคะ ปลูกหัวปีนะคะ ที่ปลูกหัวปีก็เห็นแล้วเห็นเห็นเขียวเขียวแล้วนะคะ เห็นชะอุ่มพุ่มสวัยแล้วนะคะ เพื่อนๆ มีอยู่หนึ่ง แถวนะคะ ปลาก็เยอะอยู่นะคะ ระยุบระยับออกจากบ่อปลามานะคะ นะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ละค่ะ